เดินเข้ามาภายในวัดอรุณแล้วนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตา ก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ ด้านขวามือตึกสีขาวนั่นก็คือวิหารน้อย สิ่งที่อยู่ภายในวิหารน้อยนะครับ ก็คือเจดีย์จุฬามณี อันนี้ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่ และก็ยังมีพระแก้วมรกตจำลอง ซึ่งสันนิษฐานว่าเคยประพักที่นี่ และปัจจุบันนี้ก็ได้อัญเชิญไปอยู่วัดพระแก้วแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นพระแท่นบรรทมของรัชกาลที่สองนะครับ รัชกาลที่สองนี่เคยประทับอยู่พระราชวังเดิม แล้วก็อาจอัญเชิญมาไว้ที่นี่ก็เป็นได้นะครับ ถัดมาก็เป็นโบสถ์น้อยนะครับ พอเราเดินเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะเจอรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในของวัดพระปราง ด้านหน้าเราจะเห็นซุ้มประตูด้านบนจะมีตราประจำรัชกาลที่สี่อยู่นะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดอรุณนะครับ วัดอรุณเนี่ยเป็นวัดโบราณสร้างมาในสมัยอยุธยาที่มีชื่อว่าวัดแจ้ง เพราะว่าพระเจ้าตากทำศึกเสร็จแล้วก็ยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดี ว่ากันว่าเดิมเรียกว่าเป็นวัดมะกอก และกลายเป็นวัดมะกอกนอกในเวลาต่อมา เพราะได้มีการสร้างวัดขึ้นมาอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองมะกอกใหญ่ ชาวบ้านเรียกวัดที่สร้างใหม่ว่าวัดมะกอกใน หรือวัดนวลนรดิศปัจจุบันนะครับ แล้วจึงเรียกวัดมะกอกซึ่งอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่ว่าเป็นวัดมะกอกนอก สาเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งนั้น เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังที่ประทับนั้น ทรงเอาป้อมวิชัยประสิทธิ์ข้างฝั่งตะวันตกเป็นที่ตั้งของพระราชวัง และขยายเขตพระราชฐานจนวัดแจ้งกลายเป็นวัดภายในพระราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญในสมัยอยุธยา และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะย้ายมาประดิษฐานที่วัด พระศรีรัตนศาสดารามในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ได้เสด็จมาประทับที่พระราชวังเดิม และได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดแจ้งใหม่ทั้งหมด แต่ยังไม่ทันเสร็จสำเร็จก็สิ้นรัชกาลที่หนึ่งเสียก่อน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแจ้งต่อมา และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม ต่อมามีพระราชดำริที่จะเสริมสร้างพระปรางหน้าวัดให้สูงขึ้น แต่สิ้นรัชกาลเสียก่อน จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้เสริมพระปรางขึ้น และ ให้ยืมมงกุฎที่หล่อสำหรับพระพุทธรูปทรงเครื่องที่จะเป็นพระประธานวัด นางนอน มาติดต่อบนยอดนพศูนย์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชธารามหลายรายการ และให้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในอุโบสถด้วย เมื่อการปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นลง ได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอรุณราชวรารามจนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการเข้าชมพระปรางวัดอรุณ ควรแต่งกายอย่างสุภาพนะครับ และใช้ความระมัดระวังในการเดิน เพราะบันไดค่อนข้างสูงและชัน และบางช่วงเนี่ยก็ค่อนข้างแคบ รวมไปถึงไม่ควรสัมผัส หรือกระทำสิ่งใดๆก่อให้เกิดการเสียหายขององค์พระปรางด้วยนะครับ ช่วยๆกันนะครับ พระปรางองค์ใหญ่ของวัดอรุณเนี่ยถือว่าเป็นศิลปกรรมที่สง่างามและโดดเด่นที่สุดนะครับ ก่อสร้างโดยช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญ บนพระปรางนะครับก็ประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบ และเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากจีน ซึ่งมีลวดลายเนี่ยงดงามเป็นของเก่าแก่และหายากมากนะครับ โดยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่ห้า ในบริเวณวัดเราก็จะเห็นตุ๊กตาหินจีนเป็นจำนวนมากนะครับ สันนิษฐานว่ามาจากเรือสำเภาจีน ซึ่งตุ๊กตาเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องอับเฉาเรือ ตอนนี้เรากำลังเดินไปพระวิหารของวัดอรุณนะครับ ด้านหน้าก็คือพระวิหารวัดอรุณนะครับ ภายในวิหารวัดอรุณนะครับ ก็มีพระพุทธรูปสำคัญชื่อว่า พระพุทธชัมพูนุตมหาบุรุษลัคนาอสีตยานุบพิตร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญของวัดอรุณราชวราราม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพระอุโบสถของวัดอรุณนะครับ พระอุโบสถนี้นะครับ ตั้งอยู่ทางด้านเหนือของวัด เป็นสถาปัตยกรรมชิ้นสำคัญ และสวยงามชิ้นหนึ่งในรัชกาลที่สอง ลักษณะของพระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถยกพื้นสูง พระประธานในอุโบสถวัดอรุณมีนามว่าพระพุทธมิสราชโลกธาตุดิลก เชื่อกันว่าหุ่นพระพักตร์ของพระพุทธรูปองค์นี้ปั้นโดยรัชกาลที่สอง นี่คือพระพุทธนฤมิต เป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันนี้บริเวณวัดอรุณนะครับ ก็มีโขนมาแสดงให้นักท่องเที่ยวชมกันด้วย